คุณผู้ชมครับมาติดตามอีกหนึ่งเรื่องครับหากพูดถึงเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญล่าสุดนะครับในส่วนของวิปรัฐบาลก็บอกอย่างนี้ว่าจะพยายามนะครับยื่นเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญให้ทันในช่วงของวันพุธที่ 26 สิงหาคมนี้ครับ นายชินวรบุญเกียรติรองประธานคณะกรรมาธิการประสานงานพรรคร่วมรัฐบาลหรือวิปรัฐบาลได้เปิดเผยถึงความคืบหน้าการพิจารณาการยื่นญัตติการแก้ไขรัฐธรรมนูญต่อประธานรัฐสภาว่าในวันจันทร์ที่ 24 สิงหาคมนี้แต่ละพรรคของพรรคร่วมรัฐบาลนะครับจะนำร่างแก้ไขของแต่ละพรรคทั้งพรรคพลังประชารัฐพรรคภูมิใจไทยและพรรคประชาธิปัตย์ได้มาหารือร่วมกันก่อนจะนำเสนอเนื้อหาของแต่ละพรรคนะครับมารวมกันให้เป็นร่างในการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับพรรคร่วมรัฐบาลฉบับเดียวโดยจะเร่งส่งญัตติถึงประธานรัฐสภาให้ทันภายในวันที่ 26 สิงหาคมนี้ครับ ขณะที่ศาสตราจารย์กิตติคุณดร.วิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรียังได้กล่าวถึงกรณีแนวทางการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่นายกรัฐมนตรีให้เปลี่ยนแนวทางจากเดิมในการยื่นเป็นฉบับรัฐบาลมาเป็นให้แต่ละพรรคการเมืองในฐานะพรรคร่วมรัฐบาลยื่นเองว่าไม่ทราบนะครับเพราะว่าเข้าใจว่ายังไม่ถึงจุดนั้นขณะนี้แต่ละพรรคของพรรคร่วมรัฐบาลต่างเตรียมตัวของตัวเองไปก่อน ทางนี้ในส่วนของรัฐบาลการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นเป็นหนึ่งในนโยบายแถลงต่อรัฐสภาแต่ถ้าไม่เสนอในนามรัฐบาลจะถือว่าขัดต่อสิ่งที่แถลงไว้หรือไม่นั้นศาสตราจารย์กิตติคุณดร.วิษณุเครืองามกล่าวว่าไม่จำเป็นเพราะท้ายที่สุดนะครับถ้าพรรคร่วมรัฐบาลต่างคนต่างเสนอก็ถือว่าโอเคและสามารถทำแทนรัฐบาลได้ด้วยครับ